คลิปนี้นะครับพามาชมที่ดินนะครับเป็นที่ไร่นะครับมีหน้ากว้างมากๆเลยนะครับอยู่ติดกับถนนดินที่เป็นถนนสาธารณะมีความกว้างของถนนอยู่ประมาณ 5 เมตรนะครับมีหน้ากว้างอยู่ติดกับถนนสาธารณะถึง 57 เมตรนะครับและมีแนวลึกแนวยาวจากหน้าแปลงถึงท้ายแปลงอยู่ที่ 30 เมตรนะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงเรียบร้อยนะครับเนื้อที่นะครับ1ไร่เต็มนะครับเสนอขายนะครับยกแปลงในราคา 200,000 บาทเท่านั้นเองครับแปลงนี้ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของบ้านโนนแจงหมู่ที่ 12 ตำบลขามสะแกแสง อำเภอขามสะแกแสง จังหวัดนครราชสีมา เป็นแปลงที่ดินที่อยู่ห่างจากโรงพยาบาลขามสะแกแสงมาประมาณแค่ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ห่าง อำเภอที่ว่าการอำเภอขามสะแกแสงประมาณแค่ 4 กิโลเมตรนะครับ ห่างโคราชมาประมาณ 42 กิโลเมตรนะครับ เป็นที่สูงเป็นที่ไร่นะครับ สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากๆถึง 190 เมตรเลย ไม่มีประวัติน้ำท่วมนะครับ หากท่านใดกำลังมองหาที่ดินสามารถที่จะเข้ามารับชมคลิปเต็มๆของพวกเราได้ทางช่อง YouTube ขายที่ดินโดยภาคินรัตนะนะครับ สวัสดีครับ